สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวประเทศที่มีมรดกทางวัฒนธรรมที่ดีที่สุดของโลกโดยประเทศไทยของเรานั้นได้อันดับหนึ่งของอาเซียนและอันดับเจ็ดของโลกเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าเพจ Facebook ASEAN Sea Story ได้จัดอันดับประเทศที่มีมรดกทางวัฒนธรรมที่ดีที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งประเมินจากปัจจัยต่างๆเช่นโอกาสการเข้าถึงวัฒนธรรมประวัติศาสตร์อันยาวนานความดีเลิศด้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมและสถานที่ท่องเที่ยวด้านภูมิศาสตร์โดยอ้างอิงจากข้อมูลเว็บไซต์สำนักข่าว ยู เอส News ที่รวบรวมผลสำรวจข้อมูลจากทั่วโลกด้วยความร่วมมือจากบริษัท บี เอ วี Group ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของ วี เอ็ม แอล วาย แอนด์ อาร์ บริษัทสื่อสารการตลาดระดับโลกและ The Wharton School แห่งมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียโดยประเทศไทยได้รับการจัดอันดับอยู่ในอันดับหนึ่งของอาเซียนและขณะเดียวกันเว็บไซต์ ยู เอส News ได้จัดอันดับประเทศที่มีมรดกทางวัฒนธรรมที่ดีที่สุดของโลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ประเทศซึ่งประเทศที่ได้อันดับที่หนึ่งคือสเปนอันดับสองอิตาลีอันดับสามกรีซส่วนไทยได้อันดับเจ็ดของโลกโดยไทยมีอันดับดีขึ้นกว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่อยู่อันดับเก้าของโลก รัฐมนตรีวัฒนธรรมนะครับยังกล่าวต่อไปด้วยว่านอกจากนี้เว็บไซต์ของสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี สหรัฐอเมริกาได้เผยแพร่ข้อมูลเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกี่ยวกับผลสำรวจของเว็บไซต์ ฮอลิดู ดอท ซี โอ ดอท ยู เค สำหรับค้นหาที่พักทั่วโลกของอังกฤษซึ่งได้สำรวจความเห็นจากผู้ใช้เว็บไซต์เพื่อรวบรวมรายชื่อเมืองต่างๆทั่วโลกที่ผสมผสานความสุขจากการทำงานและการพักผ่อนวันหยุดการเดินทางขณะพักร้อนเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวโดยจะทำเป็น Workation Desktop ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้ผลสำรวจดังกล่าวมี สิบ เมืองสุดยอดจุดหมายปลายทางของการพักร้อนและการทำงานนอกสถานที่โดยประเทศไทยได้แก่กรุงเทพมหานครติดอันดับหนึ่งและภูเก็ตอยู่ในอันดับสิบจากทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมืองทั่วโลกเนื่องจากกรุงเทพมีปัจจัยต่างๆ เช่นค่าครองชีพไม่สูง ทักษะภาษาอังกฤษของประชากรอยู่ในอันดับสูง และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย นายอิทธิพลนะครับกล่าวต่อด้วยว่าผลการจัดอันดับดังกล่าวเป็นสิ่งที่สร้างขวัญกำลังใจและความภาคภูมิใจให้แก่คนไทยกระทรวงวัฒนธรรมเครือข่ายทางวัฒนธรรมและทุกภาคส่วนจะเดินหน้านโยบายสืบสานรักษาและต่อยอดงานศิลปะวัฒนธรรมของชาติอย่างต่อเนื่องรวมทั้งขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือว่า บี ซี จี ในเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ตามนโยบายรัฐบาลโดยเฉพาะการนำทุนและมรดกทางภูมิปัญญาวัฒนธรรมมาพัฒนาต่อยอดสร้างสรรค์สินค้าและบริการเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวและบริการทางวัฒนธรรมให้แก่ชุมชนและประเทศอย่างยั่งยืนครอบคลุมทุกสาขาอุตสาหกรรมวัฒนธรรมนะครับนี่ก็เป็นคำกล่าวของนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีๆนะครับที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันขอบคุณข่าวจาก Manager Online ถ้ามีข่าวสารดีๆเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ